ออนซอนเด้พี่น้องเสียงพิณแคนซอคือมนต์เข้าอีสานเฮาอันล้ำค่า คือดินฟ้าส่งให้อีสานได้คู่แคน แม่นอึดอยากมากแค้นเสียงแคนบ่จางหายคือจั่งโขงชีมูลคู่อีสานเหนือใต้ ฟังยามใดก็ยังซึ้งหอมโหยบ่รู้เบื่อ เสียงพิณแคนซอม่วนเอาเหลือมีเสียงลำคละเคล้า ผสมเข้ากะม่วนดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านครับ มาพบกับรายการลูกทุ่งออนซอนอีสานครับ ในช่วงบรรยากาศ เลาะโคกป่านาพอเพียง ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปชมกันเลยครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องป้องปายนะครับ มาอัปเดตในช่วง หายามมื้อเช้านะครับ ที่เห็นเป็นหลังคานั่นก็เป็นฟาร์มงัวนะครับ อ่า มื้อนี้ พ่อกล้องนะครับก็ได้ตัดหญ้าในส่วนของ โคกป่านาพอเพียงเพิ่มเติมนะครับเพิ่งเอาหญ้าไปให้งัวนะครับ นี่นะครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็เริ่มเห็นต้นไม้โผล่ขึ้นจากหญ้าแล้วนะครับ ส่วนมากฝั่งทางนี้ก็สิมีต้นสักหลายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทยอยทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ เอาหญ้าไปให้งัวเนาะ ก็จะมีต้นกล้วยนำแน่นะครับ ปลูกป่าผสมผสาน เป็นไม้ห้าระดับ นะครับ ในช่วง สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ ทางพ่อกล้องเพิ่นก็ได้ตัด หญ้าไปให้งัวนะครับ บริเวณถนนทางเข้า นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับมื้อนี้คงสิจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับพี่น้อง